และนี่คือเพราะโลกนี้มีเธอแค่คนเดียวนะครับจาก JIMMY SEA นะฮะ
หากว่าฟ้าขีดมาให้โชคชะตาครึ่งทางจนกว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไป แค่อยู่เพื่อกันและกันก็เท่านั้น อย่าตายเพื่อฉันเรื่องนั้นคงไม่ต้องการ ได้อยู่ใกล้เธอได้เจอก็เกินฝัน ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน จะกลับมาเจอเรื่อยไป เพราะโลกนี้มีเธอแค่คนเดียว
สวัสดีครับทุกคนผมจิมมี่จิตรพลนะครับ ยินดีที่ได้เจอชาว Flex ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับซีทวินันท์ครับ ยินดีที่ได้เจอแม่ๆนะครับของ Flex 104.5 ครับผม
ได้มาเจอกันในวันนี้ เพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้
ครับผม
คืองานแฟนคอนของเราสองคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับธีมเรื่องก็คือ
ใช่ครับ
Dreamscape Fan Con ก็เป็น feel แบบ
อืม
ดินแดนความฝันของ JIMMY SEA ครับ
ความฝันเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ใน KV อ่ะมันดูลอยๆด้วย แล้วมันก็ดูแบบมีความหวาน
อืม
มีความแบบมีแต่ความพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผม
ซึ่งจะบอกว่าในของจริงๆอ่ะมันจะไม่เป็นแบบนั้น ความฝันอ่ะมันมีหลายแบบมากเลย ฝันดี ฝันที่เป็นจริง ฝันที่ไม่เป็นจริง หรือแม้กระทั่งฝันร้ายบางทีเราฝันเป็นคนอื่น โดยที่ไม่ได้เป็นตัวเรา อยากเล่าเรื่องแบบเฮ้ยความฝันมันมีหลายรูปแบบนะมันทุกคนฝันไม่ได้ฝันดีอย่างเดียว ทุกคนก็จะมีฝันเลยแหละ
อ่าโอเคการที่มีงานแฟนคอนของตัวเองอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกินฝันไปไหม
คือต้องขอบคุณแฟนๆ ที่เขาชื่นชอบแบบซีรีส์ทำนายไทยทำมากๆ
ครับ อือหือ
แล้วก็มันเลยทำให้เราแบบมีแฟนคอนต่อมา
ดีใจครับที่มีงานนี้เกิดขึ้น ถือว่าแฟนคอนนี้ก็จะเป็นอีก after ของ after party หลาย ๆ คนที่เขาอาจจะได้มีโอกาสไปดูซีรีส์เรื่องทำนายไทยทัพ
ใช
เออ
แล้วก็กลับ่มาเจอพวกเราอีกครั้งหนึ่ง